อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่ทาง P&N Koi เข้ามาจัดระบบบ่อกรองให้นะครับโดยวัสดุแต่ละบ่อนะครับเราก็จัดสรรไม่เหมือนกันโดยบ่อนี้นะครับมีกันทั้งหมดอยู่หกช่องกรองนะครับโดยในที่สี่ช่องกรองแรกนะครับเราก็ใช้เจ้า P&N Net Ball นะครับเพื่อเป็นกรองที่ละเอียดนะครับแล้วก็ดักขี้ปลาได้ดักดีเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่ามันจะดักแบบละเอียดมากนะครับแถมยังมีความที่รูพุนของเจ้าอวนเนี่ยเพื่อเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ด้วยนะครับโดยที่บ่อที่ห้าเนี่ยเราก็ใส่เจ้าแผ่น JFM เกรดพรีเมียมเข้าไปเช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นกรองหยาบนะครับเพื่อดักขี้ปลาที่ผ่านเจ้า P&N Net Ball เนี่ยในช่องหนึ่ง สอง สาม สี่มาแล้วเป็นบางส่วนนะครับเราก็จะดักมันได้อีกหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็ยังเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ได้ดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับและเราก็ใช้เจ้า P&N Oxy Pure นะครับในทุกๆช่องเลยนะครับเพื่อเอาไว้เลี้ยงจุลินทรีย์ในระบบนะเพราะมันจะให้อากาศที่บริสุทธิ์นะครับและก็ดีเยี่ยมกับในบ่อปลามากๆนะครับสำหรับช่องสุดท้ายนะครับเป็นช่องที่น้ำดีนะครับเราใช้ปั๊มน้ำดูดออกนะครับเราก็ใส่เจ้าหลอด ยู วี เข้าไปนะครับหรือท่านที่จะมีหินภูเขาไฟหรือจะเป็นหินดาวก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็น โค หรือเพจ P&N Koi นะครับผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้อุดหนุนกันนะครับ